กินก่อนเลยไม่เป็นไร เนี่ยวันนี้เราจะให้ ตาสุมาสอนภาษาไทบรู ให้ฟัง เออไม่ใช่คือจะมาเรียนนะ เรียนสัก ยี่สิบคำ <laughs> เนาะ เออเดี๋ยวให้เขากินขนมกัน นี่เราจะเรียนภาษาไทบรู นี่จำได้สองคำแล้ว หดเดอะ หดเดอะกับ ไอ้ จัดด้วย
ไปด้วยกินข้าว อันนี้
จำได้สองคำ
อันนี้จะขนม
จากขนม
ครับ
<laughs> จาเจี้ยกินปลา
กินปลาครับ
อืมนี่พูดได้เลยครับไม่ธรรมดานะเออ ดาว
บกอากนะครับผมบกเลย
อืม แล้ว
ไม่ได้มาเลยบกอาก
บัวอะเพเพกานะเพกา อืม เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก็กินไปด้วย สอนไปด้วย เราเป็นเอาเอาเบื้องต้นเป็นหนึ่งสองสามถึงสิบก่อน หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเนี่ยคืออะไร
มวย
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 ครับ
มวย
บ้า
บ้า
ไป
ไป
ปูน
ป้น
ซึ่ง
เซิง
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้านะ
ห้า ครับ หก
บอย
หก เดี๋ยวผมรับเด้อ
เออ
มวยบ้าไปปูนซึ่งตะบัด ตะปูนเจ็ด
ตะปรูเจ็ด
ตะบัดในหกครับ
ตะปาในหก
ตะปูเจ็ด
ตะปรู
แปดในตะกอน
ตะกอน
มาตะเกียมาจิตคือเก้าครับตะเกียนะ
ตะเกะ
ครับ
ตะเกะเก้า
มาจิตนี่คือสิบครับ
มายี่ อะไรทำไมมันยากมากเลยลืมไปแล้วหนึ่งขนาดหนึ่งลืมไปแล้ว <laughs> อะไรนะเมื่อกี้ จำไม่ได้สักคำเลย <laughs> มันเยอะเกิน หนึ่งหนึ่งนี่คืออะไรอะเมื่อกี้
มวย
มวยเออ
มวย
มวย
ครับ
มวย มวยแล้วก็
บ้า
บา มวยบา
ไป
ไป
ครับปูน
จำไม่ได้ละ <laughs> มวยบา ปา
ครับบาสอง ไป
ไป
สาม
สามไป แล้วก็ สี่คือ
ห้าสี่ปูน
ป้น ป้นแล้วก็ แล้วก็อะไรอีกห้าคืออะไร
เสื่อง
เซิง
ครับ
อยู่ใกล้ๆหน่อยได้ยินชัดกว่า <laughs> เชิญ
เสื่อง
เซิง
ครับ
แล้วก็หก
หกตะบัด
ตะบัด
ครับ
เจ็ด
ตะบูล
ตะปุน
ครับ
แล้ว
แปด แปดนี่ ตะบัดตะบูตะกวล
ตะกอน
ครับ
แล้วก็
เก้า
เก้า
ตะกี้
ตะเก
ครับ
สิบ
สิบมยิด
มันยี่ อืมจำได้แต่บอยมวย
ครับทำไมครับ
เออจำได้เลยหนึ่งหนึ่งจำหนึ่งได้เหรอ <laughs>
มวยแล้วก็บ้า
อ๋อเดี๋ยวเอาอย่างอื่นดีกว่า
เอาอะไรครับ
โอ้จำไม่ได้เอาแบบ อืมที่พูดกัน ก็กินข้าวในรถแล้วนะ
มันมัน
กินข้าวจะจะโดย
เดี๋ยวที่มันง่ายเลยนะผมกลัวว่าพูดไม่ได้ไม่ไม่ไม่บอกเลยนะ มวยจะโดย
มวยจะโดย
จะโดยนะ กินข้าวมั้งครับ
นี่ นี่พูดได้
หัวเดอะนี่กินน้ำ
หัวเดอะ หัวเดอะ
ครับ
กินน้ำ แล้วก็
ตัวตัวที่เพื่อนพูดพูดได้ง่ายง่ายกว่าเพื่อนหน่อย
เออ เอาที่
หัวเดอะจะโดย
หัวเดอะจะโดยนี้จำได้
อาบน้ำแล้วก็เบย
เบย
เบยเดอะ
เบยเดอะ
ครับคืออาบน้ำ
เบยเดอะอาบน้ำ ไปเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวคืออะไร
เปลือ
เปเลอ
ครับ
เปเลอ
เปลือเปลือเนี่ยโก้ยังกี้เห็นไปดู ไปเบิ่งผู้เบิ่งขานะครับผม
อ่าไปเยอะ
ไปเนี่ยโก้
ไปเยอะไปอะไร
เปลือโก้นะเคยไปเที่ยว
เปเลอโก
ไปเที่ยวภูนะครับ
ไปเที่ยวภู
คือว่าไปเที่ยวภูเพชรเนี่ยไปเที่ยวโก้โก้ภูเพชร
อืม ไปเดอะไปเดอะกอภูเพ
ครับ
อ๋อแล้วก็ เอ่อ ไก่แล้วไก่เรียกอะไร
ไก่ มันช่วย
อะ
มันช่วย
ไปจอย
<laughs> มันยากได้พวกนี้ครับ
<laughs> ว่าจำไม่ได้ กูจะ
มันมันง่ายคือหมาคืออาจอ
เอออันนั้นน่ะง่าย <laughs> จำได้อยู่
อาจอเนี่ยง่ายกูกูเพื่อน
เออ
เพื่อน พวกเลี้ยงเนี่ยหมูหมาเป็ดไก่นี่คือว่าง่ายก็คือหมา
อืม
อาจออลิอลินี่คือหมู
อ๋ออาลีนี่ง่ายอยู่
ครับนั่นแหละอาจออลิสองตัวนี่
อาลี อ๋อ
มันจะง่ายกว่าเพื่อนเลย
ถ้าเป็นวัวควายล่ะ
เตรีย
เตรีย
ครับวัวเนี่ยจั่ว
ยัว
ครับ
โอ้ โอ้ยตายตาย
มันมันมันคล้ายๆกับมันจะเป็นฮันลินนะครับ
เออ ยัว
เตรียมันก็ฮันลินนะครับ
เตรีย
ครับ รัวก็หันลิ้น
มันก็เหมือน
อาจ้อนั่นบ่ได้หันลิ้นครับอาจ้อดอกอะไรนะอลิแต่บ่ได้หันลิ้นนะแบบว่าลิซื่ออ๋อ
เออ อะไร
สัตว์เป็นเสียงออกเลยก็เป็นลิเลยเลย
อะไรอะไร โอ้จำไม่ได้จำได้แต่จอตัวเดียว
อาจอมันง่ายกว่าเพื่อน
<laughs> อา อาจอกับหมูนี่อะไรนะอลิ
อลิ
อืมจำได้ละอาจออลิสองอย่าง
ครับเออนั่นแหละ
เออแมวแมวคืออะไรนะเมื่อกี้
แมวเนี่ยมันง่ายนะครับแมวคือกัน
อ๋อแมวคือไก่นู่นเหรอ
ครับแมวคือกัน
แมวเนาะ
แมวนี่คือกัน
อ๋อแมวนี่คือกันนี่เนาะ
คือลงลงท้ายภาษาเดียวกันนะครับอันนี้แมวเหือนนะ
อ๋อแต่บางคำนี่คือบางอย่างนี่คือจะเหมือนกันแต่ว่าส่วนน้อย
ครับ
อืม ส่วนน้อยยังเหมือนกัน
มันมันเหมือนกันนะคือแมว คือสัตว์เลี้ยงนี่แมวก็แมวละมั้งครับ
อืม
ไก่นี่ก็บ่คือแล้วครับ
แม่
มันรวย
ด้วย โอ้ตายละจำไม่ได้
<laughs> ไปไปคนละเรื่องมีแต่แมวอย่างเดียวแล้วครับ
<laughs> เออ เออแล้วก็จะเอาอะไรอีก
ก็ได้
อืม
ภาษาเดียวกันแหละพวกนี้ก็บ่อยฟังกันละ บ้านทางกุสุมานเนี่ยบางบ้านเนี่ยก็เอิ้นบ่คือกัน
อื
ขึ้นพูดด้วยกันเนี่ย
ม
อันคือบ้านนาเล่านะครับน้ำคุณนี่คือผมเนี่ยน้ำคุณเนี่ยน้ำแบบภาษานะครับ
อ่ะ
ผมผมว่าน้ำตะกันเหรอครับ
อ๋อ น้
เดือตะลุกเดือตะกันเหรอผมผมผมบอกโอ้ย
ำดุตกะ
เขาว่าน้ำเนี่ย อืม น้ำตะลึกเขาว่าทีนะ
อืม
ว่าน้ำบ่สกปรกน้ำบ่สะอาดนะ
อืม
คือว่าเขาวันบ่คือกันภาษา คือน้ำคุณเขาว่าน้ำคุณภาษาเขาเออลาวอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะครับ
อืมน้ำพูดนี่ ฟังเข้าใจอยู่
นามสกุลล่ะคือเดอะตะกัล
เออ
พวกผม
เดตกะ
ตะกัล
ตะกัน
ครับ
โอ้ยจำยาก
นั่นแหละมันยากครับ
เออต้นไม้อะไรต้นไม้คืออะไร
แล้วอารวง
แบบ อลัว
อารวง
อลัวอืมอลัวคือต้นไม้
ครับ คือไม่ซักเนี่ยอารมณ์อารมณ์ไม่ซัก
อืมอลัวไม่ซักอืม
ครับไม่ซักคือกันเนี่ยแต่ว่าขึ้นต้นคืออารวงนะ
อ๋ออลัวไม่ซัก
ครับอันนี้เนี่ย ผมเอิ้นอาจารย์เอิ้นมาต้นมาแล้ว
ต้นอะไร
นี่แหละต้นนี้แหละนี่แหละ
ไอ้นี่ต้นอะไรไม่รู้จักทองกวาวเหรอ
ผมเนี่ยครับมันเป็นไม้อัน
ต้นอะไร
ผมผมเอิ้น
ต้นแดงหรือเปล่า
ซอยอะไรว่าว่าว่าต้นแค่นะครับแค่
แค่ป้าเหรอ
แค่ปลาแต่บ่แม่นแค่กินหมาก
อืม
ต้นมันงามเลยผมผมเอิ้นอันซอยแมวนะ
ใส่แมว
ต้นซอยแมวผมผมเอิ้นนั่น
อืม
แต่เขาเอิ้นว่าแค่ยังแค่ฟอยแค่ยังละผมก็บ่จักนำเขาแค่ฟอยแค่ลาวนั่นล่ะพวกภาษา
อืม กล้วยอะไรกล้วยเขาเรียกอะไรกล้วย
กล้วย
อืม
เปรียด
ปริยะโอ้
เปรียด
โอ้
มันนั่นลิ้นครับ
<laughs> ปริยะ
ครับ
ยากกว่าอีก <laughs> ยาก
มะพร้าวนี่คือมะพร้าวใคร
มาบราว
ใครบ่ได้หันลิ้นไปได้ตัวนี้ครับ
อ๋ออันนี้คือพอจะเข้าใจอยู่บราวมันก็คล้ายๆนะ
ครับ มะพร้าว
แต่ว่ามาออกเสีย
มันคล้ายๆกันเขามะพร้าวผมเอิ้นมะพร้าวนะคล้ายเคียงกันนะครับ
ง มาเปลือเออ
แต่ส่วนกล้วยเนี่ยบ่มันไปแล้วละเพราะว่าผมเปรียด
เปรียเออไม่
หันลิ้น
ปรี เปรียคือกล้วย อ่าแล้วก็ต้นไผ่เหรอต้นไผ่เขาเรียกอะไรไม้ไผ่
โอ้ไม้ไผ่
หน่อไม้อย่างเงี้ย
หน่อไม้น่ะคืออะบัง
เอออะบัง
สิรัง คือว่า ถ้าเป็นหน่อไม้ขึ้นมาเขาเรียกว่าอาบังนะครับ
อ๋อ
พอขึ้นตัวล้นเลยว่าเป็นเป็นอีกเรื่องป่ะคือไม้ไผ่บ้านเนี่ยก็ สิรังน่ะนะครับไปไปทางใหม่เลยนะ
อ๋อเสื้อร่าง
บ่ได้บ่ได้ซื้ออันเก่านะครับต้นเป็นหน่อไม้ต้นเป็นยังเป็นหน่อนะว่าหน่อไม้ครับ ว่าอาบังนะ
อืม อะบัง
พอขึ้นแล้วบ่ได้ว่าหน่อไม้ได้บัดเนี่ยเป็น
อะบัง
บ่ได้บ่ได้ว่าบังสิรังนะเป็นเป็นสิรังด้วยได้บัดเนี่ยครับ
เป็นไม้เป็นไม้เออ เสื้อร่างนะ
ครับเป็นสิรังมันคือไม้ไผ่นี่ไอ้คือไม้ขวานนี่ก็ ลอง เลอ เจ็ดป่ะป่ะ ไม้ขวานคือกันนั่นล่ะไม้ขวาน ไม้สังไผ่
อืม โอ้จำยาก
คือ ไม้ขวานเขาเอิ้นเขาเอิ้นเอิ้นเอิ้นนำเขาไม้ขวาน
อ๋อ
ถ้าเป็นไม้สังไผ่ก็ลวงลวงไม้สังไผ่อะลวงคือกันนะครับ
อะล่วง
ครับ
โอ้จำยากมากเลยเดี๋ยวทบทวน ที่ผ่านมาอ๋อจำได้กี่คำอะบรอยโดย
ครับ
หนึ่งเนาะ หนึ่งใช่ไหม
นะครับ
โดยนี่หนึ่งไหม
โดยแล้วเขาเขา
โดย เก้าเหรอ
ข้าวเขากินแต่เยอะคือข้าว
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่หนึ่งคืออะไรเมื่อกี้
หนึ่งเขา
หนึ่งสองสามอ่ะ
มวยคือ
มวย
มวยบวย
อ๋อ โอ้ยลืมเลยแล้ว
มวย มวยบ้า คือหนึ่งสอง
มวยบา
ครับ
ลืมโอ้ย มวยบาเอาแค่สามพอแล้วจะจำแค่สามมวยบาแล้วก็
ไป
ไปอ่า มวยบาไป
เออปูน
มวย มวยบาไป
ปูนคือสี่
มวยบาไปโปโป
ปูน
ปน
ครับ
มวยมวยบา ไปปน
ครับ ห้าในเสื่องครับ
เสื่อง เสื่องเสื่อง
ครับเสื่อง
มวยบาไปปนเสื่อง
ครับครับ
อ่าจำได้แล้ว
ครับนี่แหละครับ
โอ้ตายตายตาย
ครับ
โอ้ปวดหัวโอ้เอาแค่นี้ก่อนวันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ ไม่ไหวไม่ไหวพอ เออเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะให้เขาสอนใหม่โอเคนี้ก่อนนะวันนี้ นี่ตาสุมาสอนเราละ